ถึงแล้วค่ะ
ส่งดีดี
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่ง
ไม่ผลไม้
ไม่มีกระเป๋าลากซะหน่อย
ดี
สเตย์มา
ใช่ไม่ผลไม้
การใช้พื้นที่เหมือนกันนะครับ ไว้ไหม ขยับเดินหน้าได้ขยับเดินหน้าไปก่อนนะครับ
เก่า
ขยับเดินหน้าได้ขยับเดินหน้าไปก่อนนะครับ
ต้องให้เล่าเรื่องมาโดนไฟช็อต
ไหวไหมนะครับตอนนี้รถมาใช้บริการจำนวนนะครับ เดินหน้าให้สุดนะครับเดินหน้าให้สุดก่อนนะครับแล้วค่อยจอดรับผู้โดยสารนะครับ อย่า
สวัสดีลูก
จอดนะครับ ไหวไหมครับไปนะครับขยับเดินหน้าได้
แปดคนเจอกันเลยอ่ะ เปิดไลฟ์สดเปิดไลฟ์สด
อุ้ย ป้าต่ายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปกินข้าวอะไรนะ ใช่